สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ได้ส้มตำ
สวัสดีจ้า
เผ็ดๆได้บักหอยปังกับบักหอยนาน้ำกันปนกันมาพี่น้องแล้วก็บักงูเหี่ยวจ้ากันหน่อไม้เนาะผักกาดขาวพี่น้อง
จ้า
ของแซ่บ มาแซ่บๆน้ำกันมาพี่น้องมา
มาจ้าพี่น้องจ้า
มาเด้ อเอ้ยทุกคนทุกคน
อืมแม่
เป็นไดแม่ เผ็ดเด้อโอ้ย เอาอยากกลับมาอีกได้นึง
ว่าด่วนนะพี่น้องก่อน
จังว่า เอาลงเอาลงให้แน่เนาะเดี๋ยวลงให้เนาะ มาแซ่บๆน้ำกัน เป็นยังไง สิเดไปเอากล่องลงอีกหน่อยก่อนพี่น้อง แม่เบิ่งเด้อ
อ่ะ
ลงอีกหน่อยนึง เป็นได
จ้าพอพอจ้ะ
เออ
ไหนมันดื้อ
อย่ามาแม่อย่ามาพี่น้องมาเห็น กินกับข้าวฮ้อนๆเขาไม่เกี่ยวเรา หิว มาข้าวบ่หลายดอกจ้า
มาจ้าพี่น้องจ้า
มันข้าวเย็น มาพี่น้อง อีพ่อสิมาหาเปล่าด้วยน่ะ เจ็บอ่ะ อุ้ยอ่ะ
จำใจพร้อมพี่น้อง
เอ้ามันบอกพี่น้องมันมีไปทู่เชื่อมแบบ ลองเห็นบ่จับหุ่นหน่อย
เป็นไงนับทำไม
ไม่พี่น้อง ตำใส่ประกอบจ้ะ อืม โอ้นู่นเลย เดี๋ยว
อ๋อดอกไม้เป็นเหลืองเลยมันบ่แม่
เป็นยังไง
ทำยังไงอยู่จ้ะ
ทำยังไงบ่
เจ็บ นี่
อืม
ใส่เอาไปเนาะ โอ้ย หอยปังเด้อพี่น้อง
รสปังกับหอยล่าง
ผสมกันมาเนาะ
เผ็ดเผ็ดจัดจัด ซื้อมาก่อน
จ้ะอืม เผ็ดๆจวงวะเนาะ
มัน น้ำข้าวแล้วแม่
จ้ะ ไม่อ่อนดีดีพี่น้อง
มันจะว่าแซ่บให้อืม
จ้ะ ตำใส่ประกอบเลยนี่พี่น้อง
อุ้ยหมดเลยค่ะ
จ้ะ กิน
นี่หอยหน้า ออกแล้วพี่น้อง เผ็ดบ่แม่
เผ็ดจ้ะ เผ็ดจัดจัด
จ้าพี่น้อง อืมบ่ออก
เอาที่สุดเลยจ้ะ อืม ขอบคุณค่ะ ตำปลาทูเค็มพี่น้อง อืมสด หอย
มันง่ายๆ โอ้ เอาหัวออกก่อนจ้ะตามันน่ะ
เงินกวนบ่ออกจ้ะ
ออกปะ หวานเนาะ
เงินไหม แซ่บเนาะ
จ้ะก็อิ่มพร้อมเลย มันหอยใหญ่คักหลายอ่ะ
อืม แซ่บดีพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย ใหญ่คักบักหอยเนี่ยจ้าปะ กิน บ่หลายหัวก็อิ่มล่ะพี่น้อง เผ็ดแซ่บพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปจนจบพี่น้องจ้าขอบคุณพี่น้องที่ส่งกำลังใจให้เนาะให้กำลังใจเบิ่งคลิปจนจบ
จ้าพี่น้อง
ขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์ติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆช่องของแม่เพ็ญ Channel ด้วยจ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละจ้าพี่น้องแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบไปแล้วจ้าพี่น้องจ้าขอขอบคุณหลายๆจ้าไปแล้วจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ